ไม่รอดแน่ เอาไม่อยู่หรอก ใครเอาอยู่ก็บ้าแล้ว เอาล่ะ หลังจากหยิบ cushion ของ BWB มาก็มีคน request skin tint นะทุกคนก็แบรนด์เขาเล็งเห็น ตอนแรกเราบอกว่าเลือกสีไม่ถูกเนาะ แบรนด์เขามาเห็นคลิปพอดีเขาก็เลยส่งมาให้ 3 เฉดสี เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 แล้วก็ให้ blush มาสีหนึ่งนะทุกคนเป็นสี 01 คลิปนี้ก็จะมารีวิว swatch skin tint จาก BWB นะทุกคน ก็จะมี wear test ด้วยนะ ก่อนไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ DCTEA นะครับและถ้าเพื่อนๆดูผ่าน YouTube เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง DCTEA กดสั่นกระดิ่งให้เต้ด้วยครับ จะได้กลับมาเจอเต้บ่อยครับพร้อมกันนะครับ ไปรับชมกันเลย แบรนด์เขาเห็นเรา swatch รีวิว cushion เขาไปเขาก็ส่งมาให้เลย skin tint 3เฉดสี3 4 5เฮ้ยใครที่ผิวประมาณเราก็น่าจะกังวล 3 4 5 นี่แหละว่าจะสีไหนดีเดี๋ยวจะ swatch กันเดียวๆให้ดูเลย อันนี้เบอร์ 3 ผิวเราจะได้ประมาณนี้ 4 แต่แบบตัวเนื้อ skin tint อะนิ่ม นุ่ม เกลี่ยง่าย ไม่ได้เหมือนรองพื้น stick กับทุกคนมันคือ อันนี้เบอร์ 5อึ๊บเอาจริง 4 กับ 5 ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ถ้ากลืนสุดคือเป็น 5 เนี่ยอยากได้ cushion สีเบอร์ 5 เนี่ย อยากได้ cushion สี skin tint อะก็ตามธรรมเนียมเนาะถ้าเรามี 2 สีเราก็จะ swatch 2สีเทียบกันบนหน้า ซึ่งก็จะเลือกเป็นสี 4 กับ 5 นะทุกคน แสงมันสว่างไปปะอ่ะลดหน่อย จะได้เห็นชัดๆ เนี่ยว่ามันมีความใกล้เคียงปุ๊บเห็นปะ4 กับ 5 เดี๋ยว swatch 4 กับ 5 เทียบกัน เราจะลงเบอร์ 4 ด้านนี้ก่อน ก็ตามสไตล์วันนี้ test บนมอยเจอไรเซอร์ไม่ได้ทากันแดด อันนี้คือเบอร์ 4 เอาจริงเบอร์ 4 อ่ะ ก็ใกล้เคียงกับผิวนะ ใช้เป็นนิ้วนะทุกคน จะค่อนข้างแตกต่างจาก cushion นะ เพราะว่าด้วยความเป็น skin tint เนาะเป็นแท่งก็ปาดปาดปาด แอบคิดว่าตัวเนี้ยใช้ง่ายกว่า cushion อีก การปกปิดอะได้ประมาณหนึ่งที่ไม่ได้มาก ได้ความแบบ makeup no makeup อะเป็นผิวมากกว่า cushion อีก น่าจะได้ประมาณเนี้ยเอาตอนนี้มันก็ลื่นๆบนผิวอะอีกด้านหนึ่งก็จะใช้เป็นเบอร์ 5 นะทุกคน แล้วปาดไปประมาณนี้ปะเบอร์ 5 เหมือนฉันปาดอะไรก็ไม่รู้อะที่สีมันเข้ากับผิวอะเห็นปะว่าปาดลงบนผิว สีเข้ากับผิวเกินเบอร์ 5 เอออยากได้ cushion สีเท่าเบอร์ 5 จังทำไมเขาทำมาแค่4เหรอ เป็นความรู้สึกที่เหมือนใช้ tint จริงๆอ่ะ เหมือนใช้ tinted moisturizer อ่ะ ที่ไม่ได้เป็นแบบ stick foundation foundation stick อ่ะ อันนี้ก็คือจะไม่เซตแป้งนะทุกคน ประมาณนี้ไป ให้ทุกคนจดจำผิวหน้านี้ไว้ ตอนนี้เวลา 11:30 นะทุกคน เป็น finish ที่เป็นผิวดูไม่เหมือนแต่งหน้า แต่ผิวเรียบเนียนขึ้น ผิวฉ่ำไม่ matte และไม่รู้ว่าอันนี้คือเซตตัวหรือยัง มันมีความ glow ของผิวอะ ซึ่งอาจจะเป็นความตั้งใจของเขา และอันนี้ก็คือความเลอะเทอะที่เกิดขึ้น ใครเป็น OCD ก็ อาจจะรู้สึกเหมือนเราว่ายังไงวะ ตอนสวอตแตกต่างนะ แต่พอลงบนผิวแล้วอะเธอรู้ปะ ว่าด้านไหนใช้สีไหน ฉันมองไม่ออก ฉันบอกเลยว่าฉันมองไม่ออก แต่ชอบความใช้ง่ายของเขา รู้สึกว่าใช้ง่ายกว่า cushion ด้วยสีด้วยอะไรด้วยแหละ เราเลยรู้สึกว่าเอออันนี้มันเลิศ เดี๋ยวมา swatch สี blush ให้ดูก่อนขำๆ เข้มมาก เหมือน blush จะเซ็ตตัวเป็นแป้งอะ หน่อยๆก็ได้เกินอุ๊ยสีน่ารัก ทำไม blush ดูเซ็ตตัวเป็นแป้งอะแล้ว skin tint ดูไม่เซ็ตตัวเป็นแป้ง คิดไปเองหรือเปล่า เข้ากับผิวเหมือนกันนะนี่ ลงที่แขนก่อนแล้วค่อยแตะบนหน้า อันนี้คือ finish look skin tint เบอร์ 5 เบอร์ 4 แล้วก็ blush เบอร์ 01 เดี๋ยวกลับมาอัปเดตระหว่างวันแบบ ไม่เสร็จแป้ง ไม่รู้จะอยู่ถึงกี่โมงนะ หน้านะ อัปเดตหน้าหน่อยทุกคนตอนนี้เวลา 3:15 จะออกไปข้างนอกรอดปะ คือมันไม่ได้เซ็ตแป้งไม่ได้อะไรเลยไง กลัวไม่รอดอะแต่ด้วยความที่ท้าชนเนาะเราจะปล่อยหน้าแบบนี้แล้วก็ ออกไปข้างนอกกัน ตอนนี้คือแบบ มันกริบอะไรขนาดนี้ tint มันยังอยู่บนผิวนะทุกคน มันแค่ไม่ได้ควบคุมความมันอะไรขนาดนั้นนะ สำหรับเรานะ มันน่าจะเป็นงานผิวปะ เขาเรียกว่าอะไรอะเขาไม่ได้เคลมเรื่องคุมความมันปะ แต่ตอนนี้คือสีสองข้างเหมือนกันมาก ทุกคน <laughs> ตอนนี้แบบจะ6 โมงเย็นละ มีใครจะให้ไปต่อบ้าง เราจะสู้ไหม เราจะสู้ไปต่อไหม เดี๋ยวกำลังจะไปทานข้าวแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้ว ทุกคนไม่สามารถที่จะออกไปแบบนี้ได้จริงๆ ขออนุญาตซับ มันเมื่อเกิน นี่คือความมันที่หลุดออกมา ออกไปกินข้าวแบบแป๊บนึง เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกจริงๆแล้ว มีหลุดออกมานิดนึง อันนี้คือหน้าตอน6 โมง หน่อย ค่อยเซ็ตขึ้นมาหน่อยไม่งั้นเมือก แต่แดและนี่คือสิ้นวันจริงๆที่จะล้างหน้าแล้วตอนนี้คือ3 ทุ่ม จากตอนเช้าไม่รู้ตั้งแต่กี่โมงอ่ะ ฉันอัดคลิปตั้งแต่กี่โมงอ่ะ ฉันจะบอกว่าตอนนี้คือผิวก็สวย เอาจริงๆติดทนนะ แต่ว่าการควบคุมความมันเนี่ยด้วยความที่เขาเป็น skin tint ด้วยมันอาจจะไม่ได้ควบคุมขนาดแบบรองพื้น full coverage อะไรประมาณนั้น แต่โดยรวมคือเรารู้สึกว่ามันยังมีบนผิวอยู่ เชื่อไหมล่ะว่ายังมีบนผิวอยู่ น้องเป็น tint ที่อยู่ทนจริงๆ เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูกับ cleansing ละกัน อันนี้เป็น cleansing ของ Mizumi ที่เขา support เรามาส่งมาตั้งแต่ต้นปี คือใช้อยู่นั่นแหละ วนอยู่นั่นแหละ ต้องบอกเลยว่าเป็น cleansing ที่เช็ดแล้วสำลีไม่บาดผิว แล้วก็แบบดึงเครื่องสำอางออกง่ายมากๆ ใครตามหา cleansing ที่แบบไม่บาดผิวไม่รบกวนผิวนี่มิซูมิตัวนี้เลย Smooth Cleansing Water ตัวนี้เลยนี่ ปาดเดียวคือปัง ที่ต้องเช็ดหน้าให้ดูเพราะว่าเราจะพิสูจน์ว่า skin tint เนี่ย อยู่ติดผิวจริงๆ ไม่เชื่อดู นี่ซับหน้าไปตอนก่อนที่จะออกไปข้างนอกเนาะประมาณ6โมงและนี่คือผลลัพธ์ว่า skin tint นางติดทนด้วยความที่เขาเป็น skin tint เนาะพอลงแล้วน้องเซ็ตตัวแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกความต่างว่าเฮ้ยสองสีมันต่างกันขนาดนั้นอะเพราะว่าดูในกล้องกับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันแยกไม่ออกจากเมื่อเช้าจนถึง3 ทุ่มอะแกว่ามันกี่ชั่วโมงอะก่อนเที่ยงด้วยปะถ้าจำไม่ผิดอะแล้ววันนี้อยู่ห้องพัดลมทั้งวัน อยู่ได้ประมาณนี้ก็บุญแล้วปะเต้ว่ามันตอบโจทย์สำหรับใครที่แบบอยาก makeup no makeup อะไรอย่างเงี้ยเต้ก็มีโอกาสจะได้หยิบใช้อย่างบ่อยครั้งเพราะว่าใช้ง่ายแล้วมันแค่นี้เองอะยังรู้สึกว่าง่ายกว่า cushion อีกนะ แบบพกไปเที่ยวไปทริปอะไรอย่างเงี้ยน่าจะง่ายกว่า cushion แต่ไอเทียบ skin tint กับ cushion นะเต้เลือก skin tint นะถ้าเป็น BWB อ่ะนี่คือผลลัพธ์ว่ายังอยู่เดี๋ยวนี้ก็ขอบคุณทาง BWB นะครับที่ส่ง skin tint มาให้เล่นกันนะทุกคน ก็ swatch กันให้ดูต้นคลิปไปแล้วว่า 3 สีแตกต่างไงบนผิวเต้ อยากให้เต้ลอง swatch เทียบกับอะไรอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย
Big, big, butt, big, big, butt, butt, big, big, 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 butt, big, butt, two, butt, big, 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 butt, big, big, butt, butt, big, big, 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 butt, big, butt, two, big, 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 butt, big.